การทำกรวยจีบ ฉีกใบตองช่วงยาวตามที่กำหนด พับใบตองเฉียงตามยาวจากด้านอ่อนหาด้านแข็ง รีดสันทบเบาๆ แล้วเย็บติดทางด้านแข็ง เรียกจับจีบพีช จับจีบพีชเพิ่มอีกสองจีบ รวมเป็นสามจีบ นำจีบพีชทั้งสามจีบจัดเรียงโดยชิ้นที่สองทับชิ้นที่หนึ่ง ระยะห่างประมาณหนึ่งเซนติเมตร ด้านล่างเสมอกัน ชิ้นที่สามและชิ้นที่สองระยะห่างเท่ากัน เย็บโดยแทงเข็มขึ้นจากด้านล่างขึ้นด้านบน จากชิ้นที่สามเย็บลงไปด้านล่างชิ้นที่หนึ่ง ถัดไปเย็บทีละหนึ่งชิ้น ระยะห่างเท่ากัน รอยเย็บเป็นเส้นตรง เย็บต่อเนื่องกันประมาณสิบห้าชิ้นแล้วหยุด เสร็จแล้วให้จับชิ้นที่อยู่ตรงกลางขึ้นมา สองสาม ชิ้น ขึ้นมาจัดเรียง ด้านบนชิดกัน ด้านล่างกางออก ระวังอย่าให้กลีบซ้อนหายเข้าไป เมื่อได้ระยะแล้วให้แทงเข็มจากด้านล่างขึ้นด้านบน แทงเข็มลงไปด้านสันทบของชิ้นด้านหน้า เย็บต่อเนื่องโดยชิ้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาจัดเรียง ดึงให้ตึง แล้วเย็บติดด้วยวิธีการเช่นเดียวกัน จัดเรียงจีบพีชส่วนที่เหลือแล้วเย็บจนหมด เสร็จแล้วจะได้จีบพีชที่มีลักษณะคล้ายกระโปรง เย็บจีบพลีทรูปกระโปรงอีกสองชิ้น นำจีบพลีทที่ได้มาจัดเรียง ให้ด้านล่างเสมอกัน ระยะห่างให้เท่ากัน แล้วเย็บติดต่อเนื่องกัน ต่อจากนั้นย้ายขึ้นมาเย็บจีบด้านบนต่อเนื่องกันทั้งสามชิ้น ประกอบเป็นกรวย โดยขดเข้าหากัน จัดระยะห่างให้เท่ากันแล้วเย็บติด จากนั้นย้ายขึ้นมาเย็บติดด้านบนของกรวยให้ติดกัน ฉีกใบตองความกว้างประมาณหกนิ้ว ม้วนจากด้านขวาลงมาจนสุดปลายด้านซ้าย เป็นทรงกรวยแล้วเย็บให้แน่น แล้วนำไปสวมใส่ส่วนบนของกรวยจีบ ตกแต่งด้วยคอม้า กลีบคอเสื้อแปลง และมาลัยซีก